ดอกเดียวปนอิ่มจ้า
เก็บเนาะ
เย็บจ้า เฮ้ยดอกนี่เรียงเลยจ้ะพี่น้อง
นี่เนาะ
นี่
อยู่พี่อีกแม่ป้าหมีอู้เป็นแถวเลยพุ่น เขาทางนี้ครับพี่น้อง
ไว้ทางไม้จ้ะ เอ้ยจุ่ม
อู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้าพี่น้องดูน้ำกันจ้าสิโศกสิหมานบ่จ้า
ครับ
ดอกแหลกแหกหมานจ้าก่อแดงแกงหวาน ผึ่งเก่าสีชมพูจ้ะ แต่เก็บเรื่อยๆหาบ่ดกปานใดเนาะ
แม่นครับ
ขาลายเลือดจ้าแพ็คคู่ ดอกละคำ ดอกนึง พี่ พี่ตุ๊กตุ๊กเลย จุ่มนึงจ้ะ จุ่มบาน ดอกเดียวปนอิ่มจ้าปวกตาจ้ะพี่น้อง นำหาเห็ดปวกไฟเด้อจ้ามื้อนี้ น้ำลายโพดเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวปนอยู่จ้าเดี๋ยวปนอยู่
ขอตะไคร้ครับ
ตะไคร้จ้า
โมเมนต์ปวกไฟเนาะ
จ้ะ
<laughs>
มื้อนี้นำหาปวกไฟเนาะ
ครับผม
กอแดงจ้า ถุงขาวผึ่งไข่จ้า ผึ่งดำจ้า สองดอก เอ้ย ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้า ผึ่งดำอีกดอกหนึ่งอะ น้องเพิ่น <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตึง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 เข้าแถวเลยอาย
อ้าว ละโงกครับพี่น้อง
ละงูจ้าละงูพี่อีกหกดอกจ้ะ
พี่น้อง
จ้า
เก็บเนาะ
เย็บจ้า นำหาเห็ดปวกด้วยจ้ะพี่น้องนี่
นำหาปวกไฟครับ
มันสิได้แกงอยู่ดอกเนาะ
ครับผม แกงเห็ดปวกตาพี่ละโงก <laughs> ปวกไฟยังบ่พอครับ แถวหมองเฮาเคยเก็บก็บ่มีเนาะ
พอแต่เฮ็ด จ้ะพอแต่เห็ดปวกตาบดอกนึง
เห็นหมู่เพิ่นเก็บครับ
แต่ว่าสวย
อาจสิออกบ่พอหมู่แล้วเนาะ
นั่นจ้ะ
จอบเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ
เฮ้ยดอกนี่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
แม่ป้ามีว่าพอเลยครับ สิ่งที่ตามหา
พอแล้วไอ้
นี่เลย
แต่ว่าคือบ่หลาย
<laughs>
นี่ไง
โอ้
สองดอก ดอกกระซังว่าจะได้พอ
โอ้บ่คือปัวโพนเฮาแท้เด
ได้จีมแล้วจ้าได้จีมแล้ว บุ้ยอ้ายมีดมา
้
นี่ฟังเสียงมีดจ้ะพี่น้อง อุ้ยขายาวๆสองดอกจ้าเอาน้ำต่อ ขาลายเลือดจ้า นี่ก็
ไปทางนี้ก็มี
อือนั่นดอกหนึงนะ
โอ้ย ถอยกันครับ ผมเอาดอกนี้ก่อนเลย <laughs> ไปอีก
อืมเปื่อยพิมพ์ก็มี
มันบ่ได้เข้าเนาะ
จ้ะ หมู่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวดูน้ำกันไปเรื่อยๆจ้ะ
คือคือแน่ก็เฮ็ดละโงกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
ขาลายเลือดจ้ะ ไอ้ไอ้ มาเปลี่ยนสีบานนี่
สีเหลืองบ่
พอแล้วพอแล้ว มา
อ๋อ
เลี้ยงเลยจ้ะพี่น้อง
นี่เนาะ
นี่ จูมเพิ่น มีอยู่ สี่จูมจ้ะ แล้วก็สี่บานจ้ะ เอาเก็บจ้ะพี่น้อง เก็บ
กรีดแน่เนาะ
จ้ะเห็ดปวกกระนำ พอเห็ดละงูก็ เลาะเบิ่งหน่อยเนาะ
แม่นครับ
พึ่งเขาดงคือสิไหวเลยละทั้งปลาลางเฮา
บ่เห็นครับ
เอาเถอะยุ เอาไปปิ่งป่นจะเฮ็ดตะไคร้เฮ็ดปวกตาเผาอ่ะเอ้ย บานบางตีสี่นี่ตีนะ
เริ่มเลยเนาะ
จ้ะ
ปลาลางเด้อครับ เอาว่าสนิทต่อไปสิแม่นบ่ เป็นแต่ดอกบานเพิ่นครับมีบ่จุ โอ้มีอยู่แม่ป้ามี
อุ้ยสวยๆ
นี่ครับ
สองจูมจ้ะ
สองจุ่มเนาะ
จ้ะ อ้าว พอเป็นหมู่ ออกเลยเนาะ
เอาอยู่บ่บ้าน
นี่จ้ะ เอา
เอาบ้านนำเนาะ
จ้ะ แข็งดีอยู่อ้ายแข็งดีอยู่ ก็ยังว่าบานบางตีสี่นี่ เมื่อวานเห็นเนาะ เห็นโซเซบ่
ครับผม เอาวันนี้เราก็
เห็นเป็นหมู่
นำเห็ดปวกไฟครับ
แม่นจ้ะ
เพอเพิ่นสิได้เร็วเนาะเห็ดปวก
จ้ะ แต่เพิ่นออกได้เร็วจ้ะ
กันพอครับ อยู่พี่อีกแม่ป้าหมีอู้เป็นแถวเลยพุ่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหเห็นบ่
เอ้
อืม
ยโศกเขาค้างเฮาแล้ว
เขาทางนี้ครับพี่น้อง
ไว้ทางใหม่จ้ะ เอ้ยจุ่มนี่
อู้ แล้วรูปนี่ ปั๊บ
มาแปะ
อ่าไปเลย
มันแล้วมันเลย
เลือกผิดชนิดเนาะ <laughs>
<laughs> เห็นพี่น้องเพิ่นเก็บหน่อยเนาะ
ครับผมได้ไปนำบึงครับ
ได้สองดอกนำเบิ่งก็เด้อ นี่สอง
สามคนนี้
โอ้นี่ดอกหนึ่ง มาหันเท่าไดเฮาเก็บหกเนาะ ออกเป็นหมู่อยู่จ้ะละโงก
อ้าวได้เพิ่มอยู่ตัวนี้
จ้า อย่าประมาทเนาะใบตองเงอะเงอะ เห็ดละโงกขาวก็ได้เป็นหมู่จ้ะมื้อนี้ เห็ดละโงกขาวได้ตึงใส่อยู่อะ
พอที่แหลกดิมวนนี่
แม่นจ้ะ
<laughs>
ขานกยูง ใหญ่คักจ้ะทั้งใหญ่ทั้งยาว กอแดงจ้า โอ้ นี่
นี่เนาะที่มาของสื่อเพิ่นครับ <laughs>
<laughs> ตรงน้ำฝนจ้ะแม่ปะมีมาที่แรกอู้ยดีใจเบิดว่าแต่เฮ็ดปวกตาบ เอิ้นอายใหญ่เลย ไปไกลกันเนาะ
ครับผม
ของแท้เพิ่น แกงกระแสบเด้อจ้ะพี่น้องซุปกระแสบจ้ะ ขานกยูง
ที่ดอกหนึ่ง
สมชื่อเพิ่นคักจ้ะพี่น้อง สูงยาว
ขาโยกขาเหยาวครับผม
จ้ะ พอแล้วอ้ายพอแล้วอ้าย จังได๋จะเห็นดอกเดียว
นี่จึงบ่มี
หมู่บ่คันขึ้นบ่ หุ่มบักใหญ่หนึ่งได้นี่
ขานกยูงครับ
หมู่เพิ่นอยู่พี่อ้ายหมู่เพิ่นอยู่พี่
อืม
เดี๋ยวเอาเบิ่งสิได้จักดอก
<laughs>
เนาะ
คาดว่า
มีเท่านี้ละ
<laughs> อ่ะว่าแต่ได้จีมครับพี่น้อง
โอ้เลิก ดินเป็นจุ่มบ่เพิ่นเลยอยู่เลิก
ได้ท่องเพิ่นนะ
บ้านและอ้ายทางนี้แต่ว่าเหลือจุ่มให้เฮาอยู่
อืม
หาดอกได้จุ่มหนึ่งจ้ะ
นี่เนาะ
จ้ะ
จูมเพิ่นครับ
หาหาดอกจ้ะหมู่นี่ แต่ว่าเหลือจุ่มหนึ่ง บ้านนี่ก็สิเอาอยู่อู้นี่ได้อ้ายจุ่มหนึ่ง
อืม
<laughs> เอ้า
อ้าว
มาหา
ได้สับ สองบ้านมันจังบ่เอาเนาะ
แม่นจ้ะ ขานกยูงออกละโงกออกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหลายดอกเลยเด้อขานกยูงเนาะ
ครับผม นี่ทั้งผีขานุ่งยุ่ง นี่
นกยูง
แต่ว่าเป็นขาหน่อยเนาะ
จ้ะ เอ้า
ผมขาใหญ่ๆแห้งเลยครับ
ขานกยูงจ้าดอกนี้อ้อๆ
สำนีงามครับ ขานงยงเนาะ เห็นยากครับแบบ
เพียงหัวเข่า <laughs> เฮ้ย อีกดอกนึง สูงยาวอาลาดเอ้า
ออกคูเห็ดละโงกเนาะ
แม่นจ้ะ ขานกยูง ขานกยูงอีกจ้ะ
ตรงที่หากับหกแน่ครับหาอย่างแน่เนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
อาศัยว่าเพิ่นแดงเพิ่นขาวแล้วครับเห็ดละโงก แต่ว่าเห็ดเพิ่นขานกยูงเห็นหลายครับพี่น้อง
เขาทิมกระไรเนาะ
ครับผมละโงกก็ได้เก็บแน่อยู่ครับพี่น้อง ก็น่าสิเป็นชนิดต่อไปนี่แหล้วเนาะ ต้องลุ้นกันเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องแต่ละมื้อสิได้เฮ็ดหยังแน่ครับ
เจอกันช้า
อืม
นี่ เสียดาย
บ่มีจุ่มเรือเลยเนาะ
บ่เหลือเลยหมู่นี่
โอ้
เพิ่งบอกว่าจ้ะเก็บแล้วดอกหนึ่ง ขานกยูงจ้า
หลังจากได้เฮ็ดละโงกนำเฮ็ดละโงกได้ครับพี่น้อง
ปลาเห็ดปวกเลย
<laughs> เป่าไม้กกบากกนั่นแหละครับ เฮ็ดปวกก็นำขนาดครับพี่น้องจนสายเฮ็ดอื่นเบิดเนาะ เฮ็ดกอหัวแป้นเลยครับ มันออกก็ออกน้ำขางแม่ป้ามีพุ่นละครับ นี่เวลา
บ่บ่เห็นอ่ะ ผึ้งผดงจ้ะดอกเหลือจ้ะ
เปื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ อีกดอกจ้ะ โอ้ยอายเบิ่งในตอเพิ่น เปื่อย
เปื่อยเนาะ
ทั้งผุ่นอีกจ้ะ
มือเฮาขึ้นผู้ละ
นี่
ขึ้นออก
นะทางนี้เป็นไข่จ้ะ
ผลเห็นละโงกเหลืองเนาะ
จ้ะ
เคยเก็บครับผล
สัมผัสให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะ คือบ่เต็มโพนอยู่แน่
กำลังเยือน
นี่ ดงน้ำฝนจ้ะ
หุ่นกำลังอ่อนๆครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านครับพี่น้อง ได้เวลาเบิ่งผลงานเนาะ
แม่นจ้ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องก็สิมีเห็ดดอกใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมนะจ้า
ผลงานเฮาก็สิ เห็ดละโงกแล้วครับนี่
ให้ให้เป็นนางเอกพระเอกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ละโงกขาวนี่ได้หมู่หนึงจ้ะพี่น้องละโงกแดงนี่ก็ได้หมู่ละห้าหกดอกจ้ะแล้วก็สิมีผึ้ง ขาดงโยงจ้ะพี่น้อง
ตรง
ผึ้งขาลายเนาะ
เผิงขาลายเผิงดำครับพี่น้อง
แม่นจ้ะแล้วก็
เผิงขาดงก็สองสามดอกบ่
ปวกตาบจ้ะพี่น้องปวกไฟสิ่งสิตามหาก็ได้สองดอกจ้ะ นี่ของแถมอีหลอกตัดเอาเลยเนาะ
ครับผม
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง ตามเฮ็ดปวกไฟพอเฮ็ดละโงกนำเฮ็ดละโงกด้วยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพูนกระตาจ้ะก็มีเฮ็ดตรงน้ำฝนเนาะเพิ่นดอกใหญ่เนาะ
ครับผมตาเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้าพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า